อัดยังวะเนี่ยดูก่อนเอ่ออ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้วโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับก็ตอนนี้อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็ได้กลับมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค ตอนนี้การก้าวกระโดดของบ้านของเราก็มีประมาณนี้มันก็ไม่แทบแม่งแทบไม่ต่างอะไรจากเดิมยกเว้นนี่เลย สิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอเลยนะก็คือที่ enchant นะครับของ enchant และแม่งแบบคุ้มมากเลยนะครับดูดิ คือผมไปฟาร์มเลเวลมาเยอะมาก นะครับแล้วคือแบบ enchant แล้วแบบ ได้ของโคตรดีเลยนะครับก็เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะแต่อย่างอื่นผมยังไม่ได้ enchant นะครับก็ ผมฆ่าวัวไปเยอะมากนะครับอ่า ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับแล้วเราจะกลัวอะไร แต่สิ่งที่ผมเสียดายนะคือมันไม่มี Silk Touch อะคือแบบเมื่อเอา Unbreaking สาม Efficiency สาม เอา Silk Touch มาทำไมอะทำไมไม่เอาอะไรล่ะ โชคลาภมาโชคลาภมันอะมันคืออะไร lucky อะไรสักอย่างป่ะจำไม่ได้เหมือนกันอะ เออ แล้วทำไมแบบโอ้เอา Silk Touch มาทำไมอะไม่อยากได้นะ เออคือแบบเสียดายตรงนี้มากๆเลยนะครับซึ่ง ผมอยากจะทำใหม่ว่ะมีเพชรอยู่สิบแปดก้อน อ่าอยากทำใหม่ว่ะ เออเสียดายมากแต่ว่าต้องไปหาเลเวลงั้นเดี๋ยววันนี้เราไป อ่า หาของกันในนรกแล้วกันนะครับนะ ก็ นี่อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วนะครับก็หรือหรือเป็นคลิปแรกของปีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าน่าจะคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วล่ะ นะครับ ก็ ไม่ได้เอาหมวกทองมาอีกเยี่ยมเลยไอ้ล็อกเกอร์เอ้ย ถ้ามึงตายในนี้กูจะขำให้ เออเส้นทางดีๆให้เดินไม่เดินนะ เดี๋ยวจะเชื่อ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปหาของมา ทำการหาเลเวลแล้วกันนะครับจำได้ว่าตรงนี้มันมี เลวินตรงนู้นก็มีกระดูกอะไรสักอย่างนะครับ อืม มันมีอะไรไหมเนี่ยเอ้ยแต่ว่าโอ้โหมันจะไม่ได้ของไอ้นี่นะสิเราจะได้เป็น บล็อกแทนอะเพราะเรามี Silk Touch อะดูดิ เนี่ยไม่ได้เวล โอ้ย เราต้องใช้ที่ขุดธรรมดา โอ้โห อะไรวะ แม่งเอ้ยเกมดีๆนะเกมดีๆไม่อยากจะได้เลย Silk Touch เนี่ย คือเอามาทำไมวะ Silk Touch <laughs> นะ บางทีก็สงสัยได้แต่คิดและสงสัยแต่ไม่ได้ถามหรอก เออ แม่งเอามาทำไมก็ไม่รู้ Silk Touch คือไม่ได้อยากได้เลยนะ มึงจะเอาโชคลาภมาก็ได้เพื่อน ไม่ต้องเอาไอ้นี่มาหรอก ซิลท็อตอะ ไม่ ไม่ได้อยากได้เลย เกรงใจนะ เกรงใจ อุ้ย แลกคอร์สก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย เวลได้ โอ้โห เป็นกอบเป็นกำ สวย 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 จะเวลสามสิบไหมวะทุกคน ทุกคนคิดว่าผมจะถึงเวลสามสิบไหมลองคอมเมนต์มาสิ น่าจะถึงนะ เออ น่าจะถึงนะ อุ้ย มีเลเวลข้างล่างว่ะ เสียดายนะ ต้องเอาให้หมดนะ <laughs> ต้องเอาให้หมดนะ และอาหารก็ไม่มีด้วย มึงเคยเตรียมพร้อมอะไรบ้างเนี่ย ล็อกเกอร์ ไม่เคยเตรียมพร้อมอะไรสักอย่าง อืม มีคนทัก stream มาว่ะ แป๊บนึงนะครับ ไม่ตอบนะ ไม่ตอบนะ หยิ่งนะ <laughs> เฮ้ย สามสิบสักที โอ้ย สามสิบแล้วว่ะ เดี๋ยวเราลองเอาทำ pickaxe อันใหม่แล้วเราไปลอง เอ่อ สร้าง enchant ใหม่ดีไหม แล้วกลับทางไหนวะ ทางนี้ดิ เออเนี่ย ทางนี้แหละ จำได้นะ จำได้ เกือบ นี่ก็จะโดนซะละ ไปไปไปเดินตามทางของเราไป กระโดด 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 โอ้ย เจ็บ ถ้าตายในนรกนี่แบบฮาแตกเลยนะ บอกให้ โอ้ แก๊สว่ะ ขึ้น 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 รีบไป รีบไป เดี๋ยวโดนพังประตูนะ รีบไปสิวะ อ่า วาร์ปกลับบ้าน โอ้โห ฝนตกอีกต่างหาก เหลือจะเชื่อ ฝนตกอีกต่างหาก เก็บไหนดี เก็บไหนดี ธนู ธนู ซ่อม ซ่อมธนู ซ่อมธนู ลูกธนู เอามาไว้นี่ เอ่อ แล้วนี่เอา ตันเหรอ เอ่อ เพชรอยู่ไหนสามอัน เอามา อ่า เสร็จแล้วก็ ไม้อยู่ไหนวะ ไม้ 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 อ่า นี่ไงไม้ <laughs> กูมองไม่เห็น อ่า แล้วก็สร้าง อ่า แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ได้มาแล้ว pickaxe เพชรอีกอันหนึ่ง มาเรา เรา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะครับ แป๊บหนึ่งหาอาหารก่อน อาหาร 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 เนื้อวัว เนื้อหมู <laughs> โอเค อิ่มละ อิ่มละ มาเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปดู Unbreaking สาม มันอาจจะมีอย่างอื่นมา perfect ไง อาจจะมีอันอื่นมาเซอร์ไพรส์ไง มันคง เราคงจะไม่โชคร้ายได้แค่ Unbreaking หรอก จริงไหมทุกคน จริงไหม คิดเหมือนผมไหม มันต้องแบบนี้ ฟอร์จูน <laughs> มันต้องแบบนี้ ไอ้บ้าเอ้ย ฟอร์จูนสองก็ยังดีวะ เออ สวยเลย สวยเลย มันต้องแบบนี้ ไม่ใช่แบบ โอ้ อันซิลท็อต อืม เอามาทำไม ซิลท็อตเนี่ย เฮ้ย เราเอาไปละลายได้ป่าวะ เอ้ย เก็บเอาไว้แล้วกันนะ เผื่อแบบกระจกแตกอะไรพวกนี้ เอาไว้ก่อสร้างนะครับ ก็ถือว่าเป็น ดีดีดีอยู่ดีอยู่ หืม ดวงดีจัดอะ เออ ดวงดีจัด ดวงดีไปไหน ตอนนี้แร่เราก็เริ่มหมดแล้วนะ เหมือนเราจะต้องไปหาแร่หรือเปล่า ผมก็ว่าอย่างนั้นนะ ต้องไปหาแร่ แร่แม่งจะหมดแล้วไอ้บ้าเอ้ย เออ เราก็ใช้เก่งเหมือนกันนะเนี่ย แร่เพชรเนี่ย <laughs> ใช้โคตรเก่งเลยบอกให้ คราฟโล่ก่อน เตาเผามา ผมว่านะ เราควรนอนหรือเปล่า เออ นอน save ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็แบบมีของที่โคตรดีแล้วอะ อภิมหาอมตะ บอกให้ แล้วทำไมฝนไม่หยุดอ่ะ หยุดยัง หยุด หยุดแล้ว หยุดแล้ว ที่ผมปิดฝนไม่ใช่อะไรนะ แม่งแหลก <laughs> frame rate แม่ง แม่ง drop นะ เออ ตรงไหนวะ ที่เราขุดเอาไว้ยาวๆอ่ะ เดี๋ยวเราไปหากันนะทุกคนนะ ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในเหมืองนี้ละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวเราลองลงไปแล้วกันนะครับ แถวนี้แหละ แถวนี้แหละ จำได้ จำได้ อุ้ย อาหารไม่มี โอ้โห เดินกลับอีกแล้ว ทำไมไม่เตรียมพร้อมเลย Rocker Gamer ไม่เคยเตรียมพร้อมอะไรสักอย่าง อยากจะทำอะไรก็ทำ แต่ไม่เคยเตรียมพร้อมนะ แย่นะ แบบนี้แย่นะ ซึ่งก็อาจจะเล่นไม่ค่อยคล่องนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นบ่อย Minecraft อะนะ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมผีก็ช่วยกันกดไลค์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เพื่อผมจะเปิดใจเล่นนะ อืม อาหารอันนี้ละกัน อ่ะ เอามาให้หมดเลย เพราะคงไม่ได้กินเยอะอะไรขนาดนั้นนะ เออ แค่นี้ก็ผมก็ว่าเยอะแล้วนะ เออ นี่แหละเรามีอาหาร infinity นะครับ <laughs> ก็เสียง <coughs> เสียงผมอาจจะเปลี่ยนหรือว่าอะไรก็ ก็ดีนะ เออ เสียงไม่มีเสียงจี่ของไมค์แล้วนะครับ ตอนนี้เพราะผมเปลี่ยนเป็นไมค์หูฟังนะ ไมค์ที่ซื้อมา เจ็ดร้อยแปดร้อย บาท มันมีเสียงจี่นะ ไม่ใช้นะ เขาใช้ไมค์ สี่ร้อย หูฟัง สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ <laughs> หูฟัง หูฟัง สี่ร้อยห้าสิบ ไม่ แม่งไม่ดีกว่า หูฟังอันละ อันละเกือบพัน เหลือจะเชื่อ มันอาจจะเป็นที่เมนบอร์ดผมก็ได้นะ อืม เพราะขนาดหูฟังที่เป็นสายแจ๊สยังไม่สามารถใช้ได้เลย แล้วทางไหนวะที่ผมขุดลงไปอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้วอ่ะ ผมมาเล่นนอกรอบอยู่ หรือว่าผมอัดคลิปให้ดูวะ น่าจะนอกรอบนะ เออ ผมขุดรูเอาไว้อ่ะ มันตรงไหนวะ <laughs> กูขุดรูไว้ตรงไหนวะ จำไม่ได้ ไม่ได้เข้ามานาน เอ้ย อัดคลิปให้ดูสิ นี่ไง บอกแล้ว แต่ก็ไม่เคยจำทางขึ้นนะ <laughs> ผมว่าเราทำทางตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะคลิป Minecraft ตั้ง ยี่สิบ นาที ทำได้อยู่แล้วแหละ เราไม่มีมอดนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ เอ่อ มือเอาในการกดค้างนะครับ ขุดไปให้มันเดินลงแบบง่ายๆได้ ง่ายดายนะ ขุดไป ขุดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เราไม่เหนื่อย เราไม่เมื่อย เรามี unbreaking ซะอย่าง กลัวอะไร ใช่ไหม เรามี unbreaking นี่เราก็จะขึ้นง่ายนะ หัวไม่ติดนะครับ รู้สึกสบาย ข้างล่างนี่มันอะไรวะ น่ากลัวเป็นบ้า ลองสำรวจตรงอื่นดีไหม ไม่รู้ว่าจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวอีกหรือเปล่า เพราะว่าไม่ไม่ช่ำนะ กับ Minecraft เมื่อก่อนอะช่ำมาก แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วไง มันก็ลืมกันบ้างนะครับ เอ๊ะ มันอยู่ไหนวะ ทางนั้นอะ ผมอยากเจอเพชรอะ เพชรมันอยู่ วาย ที่เท่าไหร่อะ ผมอยากเอ็กเรย์มากเลยอะ ผมไม่เข้าใจหลักการของเหมืองอะ ตอนเนี้ย เหล็ก <laughs> อันเดียว ก็อยากจะเอ็กเรย์อะ แต่ไม่เอ็กเรย์แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะอนุญาตหรือเปล่า ถ้าอนุญาตก็คอมเมนต์มาได้นะ ว่าจะให้ผมเอ็กเรย์หรือเปล่า คือผมไม่เข้าใจหลักการอะ ว่ามันเกิดแรกเกิด แร่เพชรมันเกิดที่ไว้เท่าไหร่ ผมไม่เข้าใจอะ เออ ผมงง ไม่ได้เล่นนาน ผมปักท็อตไว้แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็แข็งแกร่ง พอสมควรเลย มีพี่เขียวตรงนั้นด้วย ปักท็อตไว้ก่อนแล้วกันนะ เป็น safe zone นะครับ ซอมบี้จะได้ไม่มาเนาะ เว้ยแต่ลืมเลยว่ะ ว่ามันต้องมี ว่าเราต้องมีพวกของไอ้นี่ด้วย <coughs> เราเอามาแค่อาหารแต่เราไม่ได้เอาท็อตมาเอาไม้มา ไอ้บ้าเอ้ย เคยเตรียมพร้อมอะไรบ้าง ล็อกเกอร์ เอ้ย เราจะเชื่อจริงๆนะ ก็รู้อยู่ว่าจะมาลงเหมืองหาเวล เอาไปอัพ เอาไปหาแร่อะไรพวกนี้ อุ้ย น่ากลัวเป็นบ้า น่ากลัวเป็นบ้า ทางอะไรกันนี่ save รูป <laughs> save รูปเลย น่ากลัวจัดเลย อืม อุ้ย redstone สวย เราจะได้เยอะๆนะครับ นี่มันทางอะไรกัน เอ้ย lapis lapis สวยเลย สวยเลย เหมือนเราจะต้องกลับแล้วอ่ะ เพราะตอนนี้เราแม่งไม่มี เอ่อ ท็อตอะ ท็อตจะหมดแล้ว อุ้ย เจอเพชรแล้ว สวย เรามี fortune นะครับ ก็จะได้เยอะกว่าเดิม โชคลาภใช่ไหม fortune ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แปลไทยอะนะ เราได้เพชรมาสี่เม็ดนะครับ อะไรวะ อุ้ย ซอมบี้ อุ้ย อุ้ย เกือบ <coughs> มีอะไรอีกไหมเนี่ย อุ้ย น่ากลัวมาก น่ากลัวจัดเลย จะล่วงลงไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย น่ากลัว เกินไป รีบ รีบโกย กอบโกย รีบกอบโกย และรีบออกไปดีกว่า ขึ้นทางไหนวะ <laughs> ขึ้นทางไหนวะ ฮึบชึบชึบชึบ อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ <laughs> ไป ไปดีกว่า ไปดีกว่า เดี๋ยวตายขึ้นมาจบนะ แต่มันก็อยากสำรวจว่ะ อ่า สำรวจอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อความตื่นเต้นของแต่แต่กับผู้ชมนะ เออ แต่ผมไม่ตื่นเต้นนะ ผมกลัว มันมืดเกินไป ผมไม่ชอบความมืด โอ้โห แม่งเอ้ย ยาวเกิน กูไม่มีอะไรไปแล้วเนี่ย ทอนหมดแล้ว ต้องเหลือไว้กลับบ้านด้วยนะ เพราะว่ามันมืดน่ะ ขึ้นยากจัง เอาทองไปด้วยแล้วกันนะครับ กอบโกย กอบโกย เอาไว้ทำวงจรอะไรพวกนี้ อ่ะ เหล็กก็ไปด้วยแล้วกัน เอ้ย ลาพีชว่ะ ขุดไปแล้วเจอต่อกันเลยว่ะ สวยๆเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรอีกวะเนี่ย เจเนเรต มันตั้งใจเป็นแบบนี้หรือว่ามันบั๊กฮะ อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่มันเจเนเรตได้มั่วซั่วตัวเหลงมาก โอ้ย เดินติด เฮ้ย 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 มาจากไหน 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 เอ้ย ไม่ตายเหรอ เอาแล้วทำไมไอ้นี่มันไม่เป็นไรวะ อุ้ย มาจากไหนอีกอะ เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหน มาจากไหน อุ้ย มาจากไหนอะ อุ้ย มาจากไหนอีก มาจากไหน ขึ้น ขึ้นนะ ขึ้นนะ เฮ้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย ขึ้นสิวะ เกมเปรต ขึ้นยังไงวะ <laughs> บ้านอยู่ที่ไหน <laughs> Help Help ช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ้ย เจอแล้วทางกลับบ้าน อุ้ย อะไรอะ เหล็ก ทอง ขอ โลภมาก โลภมากๆ ตอนนี้โลภมากๆ ปักไฟ ปักไฟ กลัวนะ กลัวนะ มันมืดอะ มืดแบบมืดไม่ตลกเลยนะ เออ มืดแบบไม่ตลกอะ เข้าใจไหม เราขึ้นดีกว่า เราอยู่ใต้พิภพมานานละ เราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ <coughs> แล้วปัญหาก็เจอแล้วว่าทางกลับกูอยู่ไหน น่าจะทางนี้หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ทางนี้ แล้วก็ลืมว่ากูมาจากทางไหน <sighs> เกิดเป็น ROCKERGAMER มันก็ โอ้ย ถูกทางด้วย <laughs> กำลังจะพูดเลยว่าเกิดเป็น ROCKERGAMER ก็จะหลงทางนะ เป็นโซโลนะครับ <laughs> ทำไมตรงนี้มันไม่ขุดวะ ขุดละ โอเค เดินง่ายขึ้นนะ ดูดิหัวจะไม่ติดนะครับ แบบว่า easy เลยนะ <coughs> ผมไม่รู้ว่าเพชรมันจะเกิดอยู่ที่ Y เท่าไหร่ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ ว่าแต่อยู่ในเหมืองและ frame rate แม่งคือแบบขึ้นอะรัวๆเลยอะแล้วทำไมกูไป save รูปอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปกดโดน เอฟ สอง เฉยเลย ขึ้นทางไหนวะ เกิดเป็น ROCKERGAMER จำทางไม่ได้ เฮ้ย จำได้เฉย <coughs> นี่มันตัวปลอม ตัวปลอมนะ ตัวปลอมนะ ไม่ใช่ตัวจริง ตัวจริงจะต้อง ยี่สิบ นาทีนะ กว่าจะออก <laughs> กว่าจะออกจากที่นี่ได้ ตัวจริง ตัวจริงต้อง ยี่สิบ นาทีนะ อันนี้ตัวปลอมนะ เฮ้ย เยอะเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย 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 เยอะเกิน เยอะเกินนะ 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 เพื่อน เยอะเกินไปนะ รับไม่ได้นะ รับไม่ได้เลยล่ะ เฮ้อ มาละ แม่งเอ้ย เก็บเพชร เก็บลาพีส เก็บ นี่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  เก็บ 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 เก็บไม่ได้แล้วของเต็ม <laughs> บ้าเอ้ย อ่ะ อะไรก็ไม่รู้ เก็บไป เก็บไป เก็บ เก็บ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเผาแร่กันนะครับ อ่ะ เผาแร่ อยากจะรู้จังเลยว่าเราจะได้เลเวลเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็อาจจะต้องคามุยนะ <laughs> ก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ต้องคามุยไปเล่นเกมต่อละนะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะ สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถึงมันอาจจะไม่ดี สำหรับผมไม่ดีแต่ก็ยัดเยียดให้มันเป็นปีที่ดีแล้วกันนะ <laughs> โอเคไปแล้วนะผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ